สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพ่นไก่น้อยกะมาใส่หม้องจ้า หมายใหม่เด้อจ้าหมู่บ้านเฮาใส่อันอยู่ต่ำลงไปอีกเนาะค่ะก็ได้ปลาบ่หลายดอกค่ะมองเฮามันทีเกินไปพ่อปลาใหญ่ติดมันก็บ่ได้นะจ้ามื้อนี้เพ่นมาหมายใหม่ค่ะหมายใหม่แต่ก็บ่ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ้าก็เป็นเคยมาใส่ตั้งแต่ คลิปก่อนๆก็เคยมาใส่อยู่เด้จ้าแต่ว่ามันก็ได้อยู่แต่มาเบิ่งมื้อนี้เนาะจ้าว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดสิได้ปลาหยังแน่นะจ้าไอ้น้อยกำลังใส่อยู่ค่ะเดี๋ยวใส่ไปสักพักหนึ่งก่อนจ้าเดี๋ยวค่อยสิลงไปยาม แต่มื้อนี้ก็คือบ่เห็นปลาบ่อนบูหม้องนี้เนาะ มื้อนี้บ่เห็นบ่อนเลย มาล้อหลุนมองน้ำกันจ้าจักสิหมานบ่ อ้อปลาอีหยังอั่น ปลาเข็ง
ปลากระเติบหน่อย
ปลากระเติบอ้าวมื้อนี้หมานแต่ปลากระเติบ
น้อยก็น้อยโพด
เออ สิได้ไปเอาอัน สาม สามเส้นสี่เส้นมาแล้วเนาะสามหาเนาะ ให้มันหน่อย เอ้าปลากระเติบ อ๋อ หมานแต่ปลากระเติบแม่นหยังล่ะ
หมดลิ้นไฟ กระเติบหน่อย
อืม ปลากระเติบน้อย
โอ้ยเสียงป่า
อืมเสียงปลา อยู่ในไหนาหลายหลายปลา
ใส่ดีเวท หาของ เฮียอีปู่ บ่ได้ดอก
เขาว่าเหี่ยหวกเด้
โอ้ย
โอ้
ปลากระเดือด
ปลา ปลาดเป็นสายเลย
ปุ่นปุ่น
ปื้อ
เออ
โอ้ยปลากระเดิดเป็นสายเลยบัดนี้ โอ้ยมองหน่อยมันก็ติดหน่อยหน่อยจังซี่ล่ะเนาะ พุ่น โอ้คอยได้จักสิบตัว <laughs> สิบตัวอีหลีแต่ปลากระเดิดนี่ ติดอยู่มุมเดียวแก่เดียวเลย เอาไปตากแดดเนาะตากแดดไว้ถ้าทอด คืออยู่ปลากระเดิดนี่
ปุ่น
พุ่นพุ่นปลาด
ปลากระเดือดทั้งนั้น ปุ่นแม้จะปลากระเดือด <laughs>
ปลาติดเป็นสายเลย
ปลากระเดือดที่ไหนออกมาหลายเหรอ
อุ้ย
ปลากระดี
ปลากระดีเด้อจ้าปลากระดี ภาษาอีสานเอิ้นว่าปลากระเดิดจ้า ภาษากลางก็สิเอิ้นปลาปลากระดีเนาะ ปลาดปลดมาแล้วง่ายดอกนี่คันสิหลายปานนี้ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เลยจ้าเป็นสายติดอยู่ทางหลังพี่เต็มอยู่
ตีไม่ไม่อยู่นี่
เออ
ปาด ออกมาจากแม่น้ำใหญ่เด้ ส่วนมากมันสิอยู่พุ่น
อยู่หม้องใด
ป่าบัวป่าอะไรมีจอกมีแหน
อืมก็จะออกมาจากห้วยแล้วนี่ โอ้ หมาน่ะได้ก็เอานั่นล่ะเนาะ หมาน่ะได้ก็กินอันนั่นล่ะ นี่มันจะได้เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะยกขึ้นเบิ่งพุ่นติดเป็นสายเป็นสายอยู่พุ่น
พูดพูด
พุ่นเบิ่งจ้าเบิ่งไอ้น้อยยกยกขึ้นมาเบิ่งก่อน
อู้
พูนแม่นหมดเลยปลากระเดือด <laughs>
ว่านั่นเพราะมันไปบ่ถึงว่านั่น
เออ โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าซื้อมองสามเส้นกันกับสี่เส้นเด้อว่าซั่นเพิ่นก็สิซื้ออยู่จ้า เดี๋ยวโอกาสมาหมอก่อนซื้อก่อนน้ำมันกำลังลดลงแล้ว ถ้าปลานั่นถ้ามองทีเฮาจั่งซี้มันก็ได้แต่ปลาตัวน้อยๆมันก็แม่นความเพิ่นคือว่าน่ะเนาะเบิ่งแหน่น้อยยกขึ้นเบิ่งหน่อยปาดพุ่นนี่ อืม
พูดก็ฮอด
พุ่นติดเป็นสายเป็นสายเลย
มันปลดง่ายอยู่
เออปลดง่ายทอดกรอบ ทอดขอบอันน่ะกินกับตำบักหุ่ง
มันติดไม่ไหมอยู่กับมี
อืม หัวนี่ติดแต่ปลากระเดือด พุ่นน่ะ ปลดจนสิคร้านปลดตัวนี้ โอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
พูดพูด
<laughs> พุ่น ปาดปลดเอาแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> ปลากระเดือดน่ะ
แล้วก็เดือดทั้งนั้นเลย
เอ้ยติดแล้วก็สิได้เอาตัว โอ้ได้ทอดกรอบแล้วเตรียมเฮ็ดตากแดด แวะตากแดดเลยอุ้ยหลุด อืมมันน่ะแม่นตาหายาก เพราะบ่เห็นบ่อนจักเที่ยล่ะเนาะ ปลดบ่ยากปานใดแม่นบ่น้อย
แต่ว่ามันก็ อันนั้นนี่มันติดท้องมัน
ฮะ ท้องติดท้องมันติ พู้น
มันหาไม่ได้ครับ
พู้นพู้น พู้นบ่ทันว่าสิใกล้หมดอยู่ พู้นอยู่พู้นติดอิหยังนั่นแม่นบักหอยบ่
หอย
ปลดปลากระเดือดจะไว้วิน ยังบ่ทันได้สุดมองเฮาง่ายเด้นี่
รอแล้ว
มองเฮาเหลือหลายอยู่พุ่น ว่ามันติดอยู่หม่องมุมนี้เนี่ยติดหลายแฮง
เอียงกันดัก
ปลา
ปลา
อุ้ยผุ่นปลาอยู่ในป่าเขา เสียงปลาอยู่ป่าเขา
ปลาสิลง
อืม บ่ได้มาใส่เบ็ด กล้ามาใส่เบ็ดบ่ยามคืน บ่ปานใดอะนะ
เบิ่งทางมากัน มาทางนั้น
ปลากระเดิดว่าแม่นบักหอยนั่นเด้ไกลไปเลยเด้
อ่า
ว่าแม่นบักหอย
โอ้กี่แลนอยู่มุมเดียว
อืม ติดอยู่มุมเดียวนี่มุมจ้อๆสั่นๆนี่ ปตะปลากระเดิดก็สิได้ครึ่งถุงแล้ว
เราอีหลี
อืมแล่นแต่อยู่มุมกันแท้ ปลากระเติบ โอ้มีแต่ปลาหน่อยๆเลยมื้อนี้ ปลาน้อยแบบนี้ก็มีแต่ตากแดดแล้วเนาะ ตากแดดไว้ถ้าทอดก็สั่นบ่ได้ได้กลาง ตากแดดทอดกรอบๆโอ้
โอ้
ได้แต่ปลากลางหลายเลยมื้อนี้
ปลาเข่งปลาเข่ง
ปลาเข็ง
ปลาหมอมาตัวตรงนี้
อืม
กำลังเป็นไง
ปลาหมอ อุ้ยน่ะ มันแม่นหน่อยมันหลุดมือ
มันสลบ
สุดแล้วสุดมองเขาแล้วไปกูมองจะได้กลับบ้านและจ้าบัดนี้เบิ่งผลงานได้หน่อย <laughs> ปลากระเดิดอ้อยต้อยนะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนน้ำกันจ้า ติดอยู่หม่องจุ่มเดียว ติดอยู่หม่องมุมเดียวมุมกันแท้ นี่แต่ปลากระเดิด นี่เลยจ้ะ เบิ่งผลงานนำกันจ้าเบิ่งหมานปลากระเดิดจ้า ปลากระเดิดมาติดอยู่จุ่มเดียวประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าตัวพุ่น ปลากระเดิดแล้วก็ปลาเข็ง ปลาเข็งก็ใส่แม่ซ้ำนี่ละจ้าปลาเข็งปลาขาวก็ได้อยู่จ้า อันส่วนตัวนี้ก็ เพ่นการ ว่านแหได้เนาะนี่ตัวนี้ ว่านแหได้จ้า ก็ได้ปลาประมาณครึ่งกิโลจ้าแต่มีแต่ปลาตัวน้อยๆ